สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เช้านี้นะคะเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบสาม กันต่อนะคะ นักเรียนนำหนังสือทักษะภาษามาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทำไปพร้อมๆกับ ในคลิป นี้เลยนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป เริ่มทำพร้อมๆกันนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะเรียนนะคะเกี่ยวกับการเติมไม้ทัณฑฆาตกำกับนะคะหรือเราเรียกว่าตัวการันนั่นเองนะคะ ถ้าชื่อจริงๆเขาเรียกว่าไม้ทัณฑฆาตนะคะ นะแต่ที่เราเรียกกันก็คือตัวการันนั่นเองนะคะ ในหน้าที่ สี่สิบสาม นะคะ แล้วก็ ข้อที่หกก็จะเป็นเรื่องของหาเสียงวรรณยุกต์นะเดียวกันตามที่กำหนดให้นะคะอันนี้นะคะเพื่อเป็นการลดภาระนะคะ เอ่อเราก็จะมาทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ไปทำพร้อมกันเลยนะคะ
หน้า สี่สิบสาม ค่ะ ข้อที่ห้า นำพยัญชนะหรือพยัญชนะและสระที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับเติมลงในช่องว่าง ไม้ทัณฑฆาตก็คือตัวการันนั่นเองนะคะ คำแรกค่ะ คำว่า เจ ดี เจ ดี ใช้ยอยักษ์การันค่ะ อนุรักษ์ อนุรักษ์ใช้สอฤษี หรือจะให้จำง่ายๆก็คือสอบอฤษีนะคะ เพราะว่ามีลักษณะคล้ายๆบอใบไม้ แบบนี้ค่ะ ลูกจันทร์ ลูกจันทร์ จะใช้นอหนูการันนะคะ ส่วนวันจันทร์จะใช้รอเรือการันค่ะ ศักดิ์ศรี ดอเด็กสระอิการันนะคะ พันไม้ คำว่าพันไม้ค่ะ จะเป็นทอทงและมีสระอุด้วยนะคะ เป็นตัวการัน พระราชสาร สอเสือการันค่ะ แบบฟอร์ม รอเรือการันนะคะ นิวยอร์ก รอเรือค่ะ คอนเสิร์ต ก็ยังเป็นรอเรืออยู่นะคะ พระองค์ คอควายการันค่ะ อาถรรพ์ พอพานการันนะคะ บริสุทธิ์ ทอทง สระอิ และการันด้วยค่ะ เล่นกอล์ฟลอลิงการันค่ะ และสุดท้าย เสิร์ฟน้ำ เป็นคำต่างประเทศนะคะ คำว่าเสิร์ฟ มีรอเรือการันค่ะ ข้อที่หกค่ะ หาคำที่มีเสียงวรรณยุกต์เดียวกันตามที่กำหนด ที่ให้มานะคะ มีเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และจัตวา ให้เรียนสังเกตนะคะว่า ในอักษรสามหมู่ค่ะ อักษรสูงกลางต่ำ อักษรในหมู่ใดคะที่สามารถผันได้ทั้งหมด ห้าเสียง นั่นก็คืออักษรกลางค่ะ พยัญชนะที่อยู่ในหมู่อักษรกลางนะคะก็ได้แก่ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งท่องจำได้ขึ้นใจเลยใช่ไหมคะนั่นคืออักษรกลางนะคะ อันแรกนะคะเสียงสามัญให้คำว่ากันมา คำไหนคะที่ออกเสียงสามัญ มีคำว่าเดียว โต ปาก จริง มีหลายคำนะคะลูกแต่อันนี้คุณครูยกตัวอย่างให้เฉยๆนะนักเรียนคิดและเขียนคำอื่นได้นะคะ คุณครูแนะนำคำที่อยู่ในอักษรกลางนะคะมาดูเสียงเอกค่ะเขาให้มาคำว่าบ่าใช่ไหมคะ ไก่ บ่าย ตาย ต่อไปค่ะเสียงโท คำที่ให้มาคือคำว่าอ้วนนะคะ อ้าง ตู้ ด้าน ป้า เสียงตรีค่ะคำที่ให้มาคือคำว่าการ์ด โต๊ะ ตุ๊กตา เกี๊ยว แปะ เสียงจัตวาค่ะคำที่ให้มาคือคำว่าแจ๋วนะคะ ป๋า ปุ๋ย ก๋วยเตี๋ยว และคำว่าเดี๋ยวค่ะ ไปเจอกันในหน้าถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ
เสร็จหน้าที่ สี่สิบสาม แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันหน้าที่ สี่สิบสี่ เลยนะคะ วันนี้ ขอเป็น สอง สองหน้านะคะ
ตลก ปรอด ถนอม สวัสดิ์ สยาม และคำว่าอร่อยค่ะ ข้อที่หนึ่ง คุณแม่ไปซื้อของที่ ตลาดค่ะ ข้อที่สอง สอดไส้นี้มีรส ขนมนะคะขนมสอดไส้นี้มีรส อร่อยค่ะเขาน่าจะลืมขีดเส้นหลังมาให้นะคะ ข้อสามเต่าเป็นเต่าทะเลชนิดหนึ่ง เต่าตะหนุนะคะ ข้อที่สี่ คนดูหัวเราะขบขันนักแสดง ตลกค่ะ ข้อที่ห้า เขาเปรียบบั้งไฟเป็น ของไทย จรวดนะคะ ข้อที่หก มัคคุเทศก์พาไปชมโบราณสถานที่วัดศรี ศรีสวัสดิ์ค่ะ ข้อเจ็ดน้องไม่สบายหมอจึงนำ มาวัดไข้ ปรอดนะคะ ข้อที่แปดเด็กๆชวนกัน หนังสือด้วยการเก็บไว้อย่างดี ถนอมค่ะ ข้อที่เก้า ค่ำวันนี้อากาศ ไม่แจ่มใส ขมุกขมัวนะคะ และสุดท้ายค่ะ ยิ่งยงได้ อยู่ด้วยประชาเกษม คำว่า สยามค่ะ สยามยิ่งยงได้อยู่ด้วยประชาเกษม ไปดูข้อต่อไปค่ะ ข้อที่สอง แต่งประโยคด้วยคำที่มีหอนำและอนำต่อไปนี้ คำที่หนึ่งค่ะ หรูหรา คนในเมืองมักใช้ชีวิตกันอย่างหรูหรา ข้อที่สอง คำว่า หนาแน่น ในเขตอุตสาหกรรมมักมีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น ข้อที่สาม หยักไย่ แม่พาฉันไปซื้อไม้กวาดหยักไย่ ข้อที่สี่ หมากเก็บ เด็กๆชวนกันเล่นหมากเก็บ ข้อที่ห้า รสหวาน เด็กๆชอบกินผลไม้ที่มีรสหวาน ให้นักเรียนสังเกตตรงไม้ยมกนิดนึงนะคะ ระหว่างคำและสัญลักษณ์ไม้ยมกนี้จะต้องเว้นวรรคห่างกันประมาณหนึ่งตัวอักษรนะคะ ข้อที่หก หลงไหล นางเอกคนนั้นมีบุคลิกที่น่ามองชวนให้หลงไหล ข้อที่เจ็ด คำว่าอย่า พระฤาษีสอนสุดสาครว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ ข้อที่แปดค่ะ คำว่าอยู่ ฉันอาศัยอยู่ในประเทศไทย คำที่เก้า คำว่าอย่าง ลุงใช้ชีวิตในสวนอย่างมีความสุข และคำสุดท้าย คำว่าอยาก โตขึ้นฉันอยากไปทำงานที่ต่างประเทศ เรียบร้อยค่ะ ไปเจอกันหน้าถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนนะคะ ก็นะทำตามไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ส่งนะคะ คุณครูก็จะตรวจเช็คนะตรวจเช็คมีรายชื่อตรวจเช็คตลอดเลยนะคะ ให้เรียนทำส่งด้วยนะคะทำส่งในส่ง ภาษาไทยนะคะ คุณครูตรวจเช็คนะคะ ค่ะวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันพรุ่งนี้